สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านเลยนะคะวันนี้พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ครับผม แมนครับ
น้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ
ครับ ครับเบื่อเมื่อไหร่ครับมียาแก้เบื่อกับเมาครับพี่น้อง
เพราะเราต้องอยู่กับช่องนี้อีกนานนะคะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาทำการรีวิวสินค้าให้กับคุณลูกค้าของเรานะคะ
ครับผม
ด้านหลังของเราเป็นรถขุดยี่ห้ออะไรพี่โจ
นะครับก็ อันนี้ก็วันนี้เราจะมารีวิว SK 140K นะครับ อันนี้จะ
SK อะไร
ทำคำ
ZX
สีเขียวนี่ก็โคเบตัวครับ
บอแมนมันพิเศษ สีนี้มันเป็นสีพิเศษคือเป็นสีลูกค้าสั่งทำนะคะ
เดี๋ยวฮิตาชิ
ฮิตาชิค่ะคุณผู้ชมนะคะ คันนี้เป็นฮิตาชิ ZX 120 รุ่น 3 นะคะคันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ยี่นะคะ
ครับผม
แล้วก็พี่รุ่งนภา
ครับ
อันนี้เราทำให้กับทีมงานพี่ยี่นะคะเป็นพิเศษเพราะว่าลูกค้าขอมา
ครับเราจัดให้
ที่จริงฮิตาชิต้องเป็นสีส้มเนาะแต่นี้คุณลูกค้าบอกว่าอยากได้สีเขียวโกเบจังเลยครับ
ครับผม จัดให้ครับ ไม่มีปัญหา ต้องการสีขาวก็ได้นะครับ
ใช่ใช่นะคะ
ต้องการสีแดงก็ได้ครับ ไม่ยากนะครับก็ให้ท่านระบุมานะครับเราจัดให้
อันนี้เรามี ชาซีให้เลือกเลยใช่
ใช่ครับ
คันนี้คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อสั่งจองออนไลน์ไม่ได้เดินทางมาดูรถนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะคะ
ครับ แมนบอ ครับ
คันนี้จบไปเท่าไหร่พี่โจก็จบไปเท่าไหร่
คันนี้เราทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าไปราคา 1,900,000 บาทถ้วนนะครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นอะไรจะพูดอะไรอีกไหมเหมือนจะแย่งกันพูดนะวันนี้เหมือนกลัวจะไม่ได้พูด <laughs> ดารารับเชิญนะเนี่ย
นะครับ เอาให้บอกก่อนให้บอกก่อนให้บอกก่อน โอ้ยนั่งนั่งนั่งเพี้ยนนั่ง
นางกอนหนู
เพี้ยน เพี้ยน
<laughs> ดารารับเชิญ
โอ้เดี๋ยวเจอโบไปใส่วะ
<laughs> โอไม่อยู่เพราะฉะนั้นยังไงอะไรยังไง
นะครับ ตัวนี้นะครับก็เราทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าไปราคา 1,900,000 บาทถ้วนนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งจองออนไลน์มานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ระบบต่างๆเราก็ refresh repair
ใช่ทำให้ใหม่
รีทุกอย่างทำให้เรียบร้อย
แล้วก็มีการอัปเดตให้คุณลูกค้าดูอยู่ตลอดนะคะถึงจะไม่ได้เดินทางมา
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าในราคานี้เราจะหนักจะเต็มขนาดไหนนะคะ
ครับ ครับ
เริ่มกันที่ช่วงล่างกันเลยนะคะ คันนี้ตอนแรกนะคะ ช่วงล่างมาเป็นใบแท็กกว้าง 50 เซน
ครับ
อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนเป็นใบแท็ก 70 ในส่วนนี้คุณลูกค้าต้องเพิ่มเงินนะคะ
อันนี้เป็นใบใหม่นะครับ อันนี้เป็นใบใหม่นะครับ อันนี้เป็นใบใหม่
อือฮึ ครับผม
นะครับ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนให้ท่าน
เปลี่ยนใบแท็กใช่
นะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้เปลี่ยนเฉยๆนะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คช่วงล่างให้ท่าน
เช็คอะไรยังไงบ้างพี่โจ
นะครับ ช่วงล่างก็อย่างที่ว่าครับอันไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น roller ช่วงล่าง
<laughs>
แคเรีย
ครับผม
ล้อนำตัวเดิน
rim sprocket
เอาดิสเปซยังดีอยู่
ไม่รู้ไม่หมายถึงถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยนให้ไงเราเช็คทุกอย่างนะคะ
ถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยนให้นะครับเราดู ถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยนให้นะครับ
แล้วก็เช่นเคยค่ะ เสริมฟิล์มข้างล้อนำให้นะคะคุณผู้ชม อย่างที่พี่โจบอกนะคะอันนี้เป็นแท็กใหม่เลย
แท็กใหม่ครับอันนี้แท็กใหม่นะครับ
นะคะ ในส่วนนี้คุณลูกค้าจะต้องจ่ายเพิ่มอยู่ที่ 50,000 บาทนะคะ
แน่นแล้วนะครับ
จะจ่ายรวมกับตัวรถหรือจะจ่ายแยกก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณลูกค้าเลย
ครับไม่มีปัญหานะครับขอให้คุณลูกค้าจ่ายนะครับถ้าคุณลูกค้าไม่จ่ายท่านก็ได้ไปแท็ก 50 เซนไปเหมือนเดิม
<laughs> เอาแท็กเดิม โอเคขยับขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ
นะครับผม
ก็ทำการติดตั้งถาดวางรองเท้านะคะ อันนี้เราทำให้ทุกคันเลย
ครับ
และความพร้อมในเรื่องของสีสันอย่างที่บอกไปค่ะ อันนี้เราทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะคะ อยากได้ตรงไหนสีไหนเป็นอะไรยังไง แจ้งมาได้เลยนะคะ ทีมช่างเราทำให้ได้หมด
ครับ
ในส่วนตรงนี้นะคะสติกเกอร์นะคะ อย่างที่บอกไปคันนี้เป็น ZX 120 แต่คุณลูกค้า request มาเป็น 140 อันนี้เราก็จัดให้
นะครับ
อันนี้เป็นแผงเดิมไหมนี่ที่เจาะ
อันนี้แผงเดิมครับอันนี้เขาเจาะมาแล้วครับเราไม่ได้เจาะเองนะครับก็สบายไปนะครับแต่ถ้าไม่มีรอยเจาะเราก็ต้องเจาะให้ใหม่
โอเค เจาะให้นะคะ
นะครับเรามาดูด้านภายในครับด้านภายในของเราก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ท่านใหม่นะครับอันนี้เป็น GS คืนเลยทีเดียวเชียว
ครับผม
นะครับเป็นแบตแห้งครับแบตดีไม่มีทรยศนะครับเอาไปพี่น้องและพร้อมด้วยกับรุ่นนี้มีระบบปรับ
<laughs>
control มาให้ท่านด้วย
ว้าว
ครับระบบปรับ control นี้มีระบบ4ระบบนะครับเพราะว่าทำไมถึงมี4ระบบถ้าใส่ระบบที่5ไปมันจะวางไม่ได้นะครับเลยต้องใส่แค่4ระบบ
อะไรกันเนี่ย
นะครับผม
ซาร่างงมากเลยอ่ะนะ
นะครับอันนี้ก็ ระบบนะครับบางท่านก็สงสัยว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือระบบขุดอย่างเดียวนะครับทีแรกว่ามันจะบินมันบินไม่ได้ครับเพราะมันไม่มีปีก
เนาะนะคะ
นะครับก็จะมีโคมัสุโกเบแคท
แคท
นะครับแล้วก็มี ISO ก็คือทั่วโลกนะครับแต่ถ้าทั่ว
ISO เวลาเราปรับแล้วการสวิงมันจะเป็นประมาณไหนพี่โจ
ก็จะสวิงซ้ายขวาครับถ้าสวิงก็จะอย่างเงี้ยไปทางนี้ครับก็คือสวิงนะครับเวลารถสวิงมันจะไปอย่างนี้ครับปึ๊บอย่างนี้นะครับสวิงนะครับ
เนี่ยเห็นไหมชอบแกล้งอ่ะ
นะครับถ้าไอสวิงไอแบบโคมัสุเขาก็สวิงหน้าไปอย่างนี้
โอเคนะคะ แล้วก็ในส่วนของไส้กรอง อันนี้เปลี่ยนถ่ายให้นะคะเช็คเปลี่ยนให้
อ่ะ ไส้กรองนะครับ เอาคันนี้มาจับมือกันไหมท่านคิดว่ามันเป็นกองอะไร
ไม่รู้
คุณไม่รู้จริงเหรอ
กรองอากาศ
เอา บนรับมุกกันเลย
<laughs> อ๋อเอาใหม่เอาใหม่
แทนที่จะบอกว่ามุกไม่แทนที่จะบอกว่านี่เป็นกองใหม่แน่นอนคงไม่ใช่กองอากาศแทนที่ว่าเนี่ย
โอ้ขอโทษ ขอโทษ คันใหม่นะ คันใหม่นะ
บอแล้ว
<laughs>
บอ
ในส่วนของการเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวและไส้กรอง อันนี้เราเปลี่ยนถ่ายและเปลี่ยนแล้วก็เช็คให้ทุกจุดนะคะเห็นไหมพูดผิดแล้ว
ร้อนแล้วพี่น้อง นะครับอันนี้ก็คือเป็นกองใหม่เด้อนะครับเราก็เปลี่ยนกองให้ท่านใหม่แล้วก็คือเราเปลี่ยนให้ท่านทุกจุดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเรื่องระบบ
ค่ะ ครับผม
การดูแลการตรวจเช็คนะครับท่านไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็คือหน้าที่ของคุณลูกค้าคือเราไปส่งวันแรกนะครับท่านก็หางานนะครับหางานให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็หาหกล้อ
ลูกค้าบอกงานรออยู่ งานรออยู่ <laughs> นะคะ
อย่าว่าดังอย่าว่าดังนะเขาจะว่าเขาทำรถช้า
ในส่วนของรุ่น 3 นะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะและที่สำคัญระบบไฟเลนนะคะ
ครับผม
ก็ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งาน แต่ถ้าหากคันไหนไม่มีเราก็ติดตั้งให้นะคะ
ใช่แล้วครับผม
ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ก็เป็นสติกเกอร์ 3M อย่างดีพร้อมทั้งนี่ค่ะ
ครับ
โลโก้ของบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราอันนี้คุณลูกค้าถ้าไม่ต้องการบอกนะเพราะว่า
ครับ ครับผม
ถ้าไม่บอกเราติดทุกคันนะคะ
ใช่ครับถ้าคุณไม่ต้องการก็บอกเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะไม่ติดให้ท่านครับสีสวยมาสีงาม
ใช่ อุ้ยแต่สีสวยอ่ะ เนาะสีสวยสีสวยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นะคะ โอเค อันนี้ก็ดีนะ แผงข้างนี้ รุ่น 3 นี่เขาจะมีแผงระบายความร้อนมาทั้ง2ข้างเลยเนาะ ใช่ไหม อันนี้เป็นแผงเดิมอะไร
ทางนี้เขาเจาะมันมีมาทางเดียว
เอาบา <laughs>
นะครับใช่ครับอย่างที่น้องเขาพูดนะครับ
เขินน่ะ
ก็คือเขามีมาข้างเดียวนะครับมีมาสองข้างนะครับก็ดีไป
โอ๊ย <laughs> เมียสองข้างเออก็ว่าอยู่ <laughs> เห็นไหมชอบให้เสียงดังเนี่ยนะ
นะครับผม เดี๋ยวจะบอกเขาจะเอาเรื่องว่าขางเขาเป็นคนเจาะไหมโอเค
<laughs> เร็วๆเดี๋ยวแสงไม่มีคุณผู้ชมจะแบบได้เห็นได้ไม่ทั่ว เพราะตอนนี้เรารีวิวกันอยู่ที่เวลา 18:38 น.นะคะ
ครับผม
โอเคเรามาดูในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นะครับเชิญ ตากล้องนะครับ
นะคะ
ระบบปั๊มไฮดรอลิกของเรานะครับก็จะมีนะครับที่ท่านมองเห็นนี่ครับก็จะมีกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันโซล่านะครับรุ่น3นี่ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับคือระบบกรองโซล่าหรือว่ากรองเชื้อเพลิงของเขานะครับจะทำการติดตั้งมานะครับไม่ใช่อันนี้คือถ้าเราต้องยืดสุด
มืดไหมแม่ไม่มืดเนาะ
ถ้ายืดสุดระบบมันถึงจะขึ้นมาถึงตรงนี้แต่ถ้า
อ๋อไม่อยากรู้เฉยๆมันคืออะไร
อันนี้คือระดับของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับบางท่านเห็นเราตั้งฉากแกแดงนี้น้ำมันไฮดรอลิก
อ๋อ
มันลดต่ำกว่าระดับท่านจะเอาน้ำมันไฮดรอลิกมาเติมไม่ใช่นะครับอันนี้คือต้อง
มันขึ้นอยู่กับการยืดใช่ไหม
ใช่ครับมันต้องยืดสุดนะครับพอยืดสุดปุ๊บระดับน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คืออย่าให้ต่ำกว่าสีแดงนะครับอันนี้คือระยะเวลาในการยืดสุด
โอเค ในการยืดสุดเนาะห้ามต่ำกว่าสีแดงขีดสีแดงนะคะ
นะครับ ใช่ครับถ้าเกิดว่าท่านยืดถ้าท่านอย่างนี้ท่านเติมน้ำมันได้มาถึงนี้เวลาที่ท่านยืดสุดนะครับน้ำมันมันจะล้นออกทางระบายทันทีนะครับผม
แล้วก็ไอ้รุ่น3นี่เป็นเครื่อง Common Rail ใช่ไหมคะพี่โจ
อันนี้เป็นเครื่องอีซูซุครับผม
เอาดีๆแล้วบอกว่าเป็นระบบ Common Rail ใช่ไหมแล้วก็เป็นเครื่องยนต์
เป็นระบบ common rail ครับเป็น
Isuzu เพราะฉะนั้น <laughs> อะไร
เดี๋ยวจะฟ้าวพอได้บอกเรื่องของมันแล้วอยู่แพ้ข้ามไม่เครื่องไหนยังมา
<laughs>
ฟ้าวได้เลยนี่ นะวันนี้ก็คือ
สอนที่
กรองน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้อันนี้คือเราเปลี่ยนถ่ายท่านแล้วก็กรองให้เราอยู่ข้างในครับกรองให้เราอยู่ข้างในนะครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับรุ่น3นี่ครับจะมีกรองน้ำมันดักกรองฝุ่นหรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีอยู่2นะครับแล้วก็จะมีปั๊มติ๊กให้ท่านนะครับอันนี้ก็ถือว่า อาจจะดูแลในเรื่องของระบบ สกปรกในน้ำมันเชื้อเพลิงได้ดีนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่อง
ค่ะ
Isuzu 4JJ
เพราะฉะนั้นรับประกันประหยัดน้ำมันแน่นอน
อันนี้เป็นระบบ common rail นะครับประหยัดน้ำมันนะครับแล้วตัวนี้เป็นระบบ
นะคะ
common rail นะครับถ้าเป็นทีหนึ่งเป็นระบบ
จะเป็นเครื่องธรรมดาใช่ไหม
เครื่องธรรมดาครับเป็นระบบขาธรรมดาหรือว่า direct injection
Direct injection เนี่ย
เสียงไหนสำเนียงพอได้อยู่วะ
Direct injection
โอ้
<laughs> โอเค เรามาดูในส่วนของ
ครับ
สายไฮดรอลิกนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปเป็นหนึ่งในรายการเดียวที่ทางร้านไม่ได้รับประกันให้นะคะ แต่ว่าก่อนจะส่งนะคะ
ครับ
ทางร้านก็ทำการตรวจเช็คให้ละเอียดและเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
ในส่วนของซีลกระบอกถ้ารั่วเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะ
ครับ
ขยับมาข้างหน้านิดนึงนะคะ
นะครับด้านหน้าของเรานี้นะครับก็คือจะเป็นอย่างที่ผมบอกไปทุกๆคลิปนะครับอันนี้ที่ท่านมองเห็นนี้คือตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้า
ค่ะ
ของเรานะครับก็อยู่ประมาณ 1,800 ถึง 2,500
ครับผม
นะครับเราจะต้องดูแลรักษาน้องเขาไว้อย่างดีครับส่วนถึงมาในบานนี่ก็อยู่ประมาณ 4,000 ถึง 8,000 ถึง 12,000 อันนี้แตกก็ไม่เพราะว่าเจ้าของรถเขาบอกว่าผมซื้อเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ก็เราก็เลยทำให้ท่านตรงนี้
อันนี้แตกก็ไม่เป็นไร โอเค นะคะ <laughs> บ้า
ใส่ละว่า
นะคะ
แล้วก็ไปส่องสว่างอันนี้ไม่ใช่เป็น ILD นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบติดรถมานะครับตัวนี้เป็นออปชั่นเต็มเพราะว่าตัวนี้เป็นรถ
ใช่ ปี 2014
ปี 13 14ป่ะ
เฮ้ย14สิรถพี่ 24
14 หรือ 13 14ใช่ตัวนี้เป็นปี
นะคะใช่
2014 นะครับชั่วโมงการทำงานก็น้อยนะพี่น้องอ้าวเดี๋ยวตากล้องสีว่าเดี๋ยวตากล้องสีว่า
โอเค ลืมได้ไง นะ แล้วก็ทุกคันเลยนะคะเราจะทำการเสริมหน้าอาร์มให้แบบ 3 เส้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของบุ้งกี
ครับ
คันนี้เป็นบุ้งกีใหม่หรือบุ้งกีเดิมพี่โจ
อันนี้เป็นวงกีใหม่กันเลยทีเดียวเชียว
นะคะ
อันนี้เป็นวงกีเดิม
บุ้งกีเดิมคันนี้มาเป็นบุ้งกีแบบ5ฟันเลยนะคะ
ครับเป็นวงกีเดิมนะครับ ครับผม
สำหรับบางคันนะคะ
ต้องครับ
อาจจะมาเป็น4ฟัน
ครับ
ถ้าคุณลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นบุ้งกีใหญ่แบบใหม่5ฟันร้อยคงร้อยข้างว่ากันไปอันนี้คุณลูกค้าต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับในค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยน
แต่ทางร้านจัดหนัก ใช่
วงกีในค่ารายการก็คือในจำนวนเงินก็คือ
ประมาณ 23,000 ประมาณนี้แหละ
เราก็ทำให้น่าเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นบูชสลักนะครับอันนี้คือที่เราไม่ได้แนะนำว่าบูชซีลกระบอกต่างๆเราเปลี่ยนให้ท่านใหม่หมดก็เพราะว่าเวลาเรารีวิวนี่ก็คือเราจะอธิบายให้คุณลูกค้าได้ดูรับทราบ
แบบรวบตัด
บ้างนะครับก็คือ
เพราะว่าแต่ละคันน่ะนะคะเราจะมีการไลฟ์สดแล้วก็อัปเดตให้คุณลูกค้าดูประจำว่า
ครับ ครับ ครับผม
คันนี้ขั้นตอนเป็นยังไงเป็นยังไงเพราะ ชมค่ะต้องเข้าไปติดตามช่อง Facebook ของเราแล้วแหละนะ
ใช่บางท่าน
เข้าไปใน Facebook ก็บางนาแทรคเตอร์
ใช่บางท่านไอตอบมาไอคอมเมนต์มาทางด้านของช่อง YouTube ว่าพี่ เห็นแต่พี่รีวิวอย่างนี้ซีลกระบอกพี่ไม่ได้เปลี่ยนยังไงบูชสลักพี่ไม่ได้เปลี่ยนยังไงอันนี้ก็คือเราเวลาเราทำการอัปเดตเราก็จะอัปเดตเป็นบางช่วงๆบางทีช่างเขาเป่ลี่ยนถ่าย
ใช
เปลี่ยนซีลกระบอกอยู่เราก็ไปถ่ายตรงช่องซีลกระบอกแต่ก็อย่างว่านะครับตอนที่เราไปทำการตรวจเช็ครถมันยังเป็นระบบเดิมๆอยู่นะครับบางท่านก็ยังไม่เห็นว่ามันเป็นคันนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นคันหรือเปล่านะครับแต่ที่จริงก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างเราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยเอาเรา
ใช่ค่ะ
นะครับระบบภายในเราเปิดออกมาครับก็จะมืดอื้อทื่อเลยครับแล้วก็จะมองไม่เห็นนะครับพ่อแม่พี่น้อง
จะทุ่มหนึ่งแล้ว นะคะ สำหรับไปชั่วโมงคันนี้มีไฟไหมพี่โจเดี๋ยวลองขึ้นไปซิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน
เรารีวิวกันแบบทุลักทุเลมากนะคะ
รถ นะครับวันนี้เพราะว่า กว่าเราจะเสร็จก็อยู่ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตเปิด
คันนี้ไม่ชั่วโมงมาไม่เยอะนะ 3,900มั้งหรือ
เพราะ ใช่ครับ
4,000 ถ้าจำไม่ผิด
โอ้มีการเปิดไฟบางความ
เนี่ยเห็นไหมแม่เลิศมาก
ครับเราเปิดสวิตช์ครับ แต่ นะครับไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ 3,968 ชั่วโมงนะครับนี่สตาร์ทเครื่องครับ
เลิศ ค่ะ เอาแม่ช่วยด้วยนะ แล้วเวลาเธอถ่ายไปปุ่มต่างๆ มองเห็นหรอ
เห็น เราก็เปิดไฟนะพอเราเปิดไฟหน้าจอก็จะ drop ลงมา
โอเค
ปุ่มต่างๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับอึ๊บ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บ นี่นะครับหน้าจอนี้เราเปิดไฟอยู่ นะครับหน้าจอนะครับระบบต่างๆก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นระบบ PM ต่างๆนะครับนี่ นะครับมองเห็นบอก นะครับ นะครับถ้าท่าน จะทำการตรวจเช็คโอ้เนาะ นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับถ้าท่านกดนี่ก็จะเป็นกล้องมองหลัง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับท่านก็เลือกเอานะครับจะแบบไหนครับก็เลือกมานะครับแล้วก็กดกลับไป นะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับก็จะเป็นการตรวจ เห็นไหมครับมีชุดกดมีอะไรอันนี้ครับท่านก็เลือกเอานะครับไม่มีอะไรครับหน้าจอ แล้วก็จะมีจุดสำคัญก็จุดนี้ครับนี่ นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบ อึ๊บ เดี๋ยวนะครับโอ้ยทุลักทุเลนะพี่น้อง นะครับ ครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ auto นะครับก็จะเป็นสวิตช์ auto เนี่ยผมเปิดสวิตช์นะ auto ก็คือถ้าท่าน ครับ เครื่องก็จะเร่งตลอดนะครับท่านต้องเปิดนะครับ ก็จะเบาลงมา ครับ auto ก็คือเวลาเราแตะ control นะครับเครื่องจะเร่งขึ้นมาอัตโนมัติครับ auto นะครับแล้วก็เถิบมานะครับก็จะเป็นโหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมด E E นี่ก็คือธรรมดา P นี่ก็คือช้านะครับแล้วก็ HP นี่คือเร็วสุด แล้วตัวล่างมาก็เป็นเต่ากระต่ายสำหรับตัวเดินอย่างเดียวนะครับสำหรับตัวเดินอย่างเดียว นะครับส่วนตัวนี้ นะครับอันแรกนี่ก็จะเป็นสวิตช์ ที่ปัด นี่ครับที่ปัด น้ำฝนนะครับนี่นะครับนี่ นะครับ นี่เห็นไหมครับที่ปัดน้ำฝนครับ แล้วก็พอเรากดลงไปครับก็จะเป็นที่ฉีกกระจกครับนี่เห็นไหม นะครับ แล้วก็เทิบมานะครับปุ่มเทิบกันมา อันนี้ก็จะเป็น เปิดปิดไฟครับนี่ ก็มีอะไรนะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นสวิตช์แอร์แล้วก็วิทยุนะครับ ก็ไม่มีเอาลืมปิดเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิด แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับนี่ครับ นี่สรุปเราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านนะครับเบาะก็หุ้มให้ใหม่นะครับขัดให้เงางามกันเลยทีเดียวเชียวนี่ เรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรมากครับ อ่ะ คุณหนู คือลำมวยนะครับเดี๋ยวเราจะลองระบบกันนะครับ ขออนุญาต อึ๊บ อึ๊บ ขาสั้นนะครับอ่ะมาลองระบบนี้เดี๋ยวนี้อยู่ที่โหมดเร็วทุกอย่างเต็มอย่าง นะครับอ่ะ auto โอ้ อาร์มครับ เมื่อกี้ครับ ครับ อันนี้เป็น SZX 120-3 ตัวนี้เป็น 2010 ตัวนี้เราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าไปในราคา1 ล้านบาท นะครับ การตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย เดิมๆมา ครับแต่คุณลูกค้าเป็นสีฟ้า เราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ พุทธสลักต่างๆนะครับ เราทำการทำให้ท่านใหม่หมดนะครับ แล้วก็ซีลกระบอกตัวไหนที่ไม่ดีเราก็เปลี่ยนให้นะครับ พร้อมกับให้ท่านเรียบร้อย ระบบ เช่นเคยครับตรวจเช็คให้ท่านรวดซึม นะครับทำให้ท่านนะครับ แล้วก็ระบบความร้อนครับล้างน้ำ เจาะแผงนะครับ ตั้งรอบเครื่อง pressure ให้ท่านใหม่นะครับ ระบบไฮดรอลิกครับไม่ต้องห่วงครับ ทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เดินทางไปยังจังหวัด ร้อยเอ็ดไปอำเภอโพนทองนะครับ จะทำการเดินทางกันในคืนนี้แล้วก็ ฟ้าสางอยู่ที่ อำเภอโพนทองครับ นี่นะครับก็อย่างทุกบอกไปนะ ติดตั้งใหม่ครับไม่ว่าจะ ไฟส่องสว่างบนหัว โอ้ไฟเลนผมเปิดมาเนี่ย ผมไม่ นะครับ เดี๋ยว เปิด ไฟเลน นะครับอึ๊บ นะครับ มากครับ เป็นปี 2014 นะครับผม อันนี้เป็นถือว่า อันนี้ก่อนที่จะขึ้นเป็น 5 ปีนะครับ 5 ปีนี้สตาร์ทอยู่ที่ปี 2 ปี นะครับ โอ้เร็ว ขึ้นดำนี่จัดว่าเด่นครับเนี่ย โอ้พอครับ นะครับ เอาพอ จบไปแล้วนะครับกับการ ต่างครับตอนนี้ก็อย่างที่ เคปนะฮะก็คือเราได้ลองกันแบบกันนะครับอันนี้คือต้นครับแล้วก็คุณลูกค้าจะต้องไป test งานที่หน้างาน ใจในระบบนะครับก็เรามีเบอร์โทรให้ครับก็สามารถติดต่อ เป็นไฟ ซ่อม ขายนะครับ เรามีเบอร์โทรให้ท่านติดต่อกันครับ ระบบทิ้งกันครับพ่อแม่พี่น้องนะ สุดท้ายนี้นะครับก็เราตัดตอนไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเทรลเลอร์มาแล้วจะทำการ เลยนะครับก็สุดท้ายนี้กับ นะครับ กับน้อง นะครับก็ต้องขอตัวลา FC ไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครคิดถึงรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นร้อย ฝากไปด้วยนะครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ เล็ก ด้วยใจใส่ใจทุกชิ้นงานนะครับก็สุดท้ายนี้ ต้องขอตัวลาจริงๆครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะนี้